มาถึงช่วงสุดท้ายของเทคนิคขอเมาส์นะครับ เรายังคงอยู่ที่ Marrakech เนี่ยเป็นไงออกเสียง Marrakech
อืม Marrakech
นะฮะก็มาดูกันต่อนะครับเพราะหลังจากที่เราเดินเที่ยวตลาดนะฮะในซุกมาแล้ว เดินมาทั้งวันเลยทีเดียวนี่สงสัยว่าตกเย็นแล้วสินะ
ใช่ ต้องไปดื่มด่ำในที่ Chez Ali ที่เนี่ยเป็นเหมือนแบบเอ่อตอนกลางคืนมีโชว์ มีโชว์ ก่อนจะโชว์เนี่ยมาดินเนอร์กันสุดหรูก่อน
อายา
เออ ในดินเนอร์เนี่ยกระโจมก็จะมีพวกต่างชาติเนี่ยมานั่งกินกันเสิร์ฟแบบ แพะมาเป็นตัวแก
อือหื อ
ไก่แกะแพะแกะทุกอย่างทุกสิ่งอย่างแบบว่า
มาหมดมาหมดมาหมด
มาหมดโชว์พอกินเสร็จเอาโชว์มาเวียนกันมาโชว์มาระบำลำฟ้อน
อืมอืม อืม
ไฮไลท์อยู่ประมาณช่วงสี่ทุ่มครึ่ง
ออกมาข้างนอกอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันนึกในใจฉันง่วงตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
เขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่สถานที่สนามฟุตบอลจ้าดูโชว์ดูโชว์อ่า
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์ม้า Morocco เป็นประเทศที่มีม้าพันธุ์ดี ม้าก็พวกนี้ก็ควบมาแบบว่าสุดสวิงลิงโก้อะไรอย่างเงี้ย
คือโชว์แค่ว่าเอาเอาโชว์ตัวเฉยๆ
เออโชว์
โอ้โห ควบงั้นเลยเหรอ
แสงสีโอ้โหแต่ละคนนี้แบบว่าห้อยหัวขี่ม้าแก ดูดูดูห้อยหัวลงมาห้อยมาห้อยห้อยดีดตัว <laughs> เก่งทุกคนแล้วตอนแรกฉันคิดว่าผู้หญิง
นี่ไง นี่ไงขึ้นมา
เช้ามาเราไปเที่ยวที่สุสานซาเดียน อ่าเป็นที่แรกเลยที่นี่ตอนเช้าวันนี้มีไกด์แล้ว อาสิทธิ์บอกว่าฉันขับรถอย่างเดียวนะเธอวันนี้เมืองที่พิเศษแบบนี้เธอต้องมีไกด์
เออ
อ่าเป็นสุสานของพวกราชวงศ์อ่าอยู่เป็นสถานที่เล็กๆนะพูดถึง
อืม
ข้างในก็เป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเงียบๆเป็นเป็นสถานที่ที่เงียบมาก
อืม เขาเรียกว่าก็ก็ถึงถึงช่วงเวลาสงบของเขาละ
แต่เรื่องแต่เรื่องลวดลายอะไรนะสถาปัตยกรรมแบบ
อืม
Morocco นี้เราเริ่มเห็นแล้วอ่าเราก็
เออ
อยู่ที่นี่กันสักพักหนึ่ง คราวนี้ไปละพระราชวัง บา ก็น่าจะอาบาเอียป่ะบาบาเฮียบาเฮีย
บาเฮีย
บาเอียอย่างเงี้ยเออ
บาเฮีย
เออ คือ
เนี่ยเหรอ
ที่นี่เนี่ยมันเป็นเหมือนคือเหมือนข้าราชการชั้นสูงอะ อำมาตย์อะไรอย่างเงี้ยของที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์เนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
อ่าวังนี้เป็นวังของของเขาสร้างในช่วงน่าจะศตวรรษที่สิบเก้าร้อยกว่าห้องแค่เดินสิบห้องฉันก็เมื่อยตาลายแล้วแกแล้วดูแต่ละห้องนะเพดานนี้แบบว่า
เรานึกภาพว่า
ไปคัดช่างมาจากไหนวะฉันนึกในใจมันจะมีลานหนึ่งนะแล้วตรงกลางเป็นลานกว้างตรงนี้เป็นของเมียเอกที่หนึ่งเมียที่หนึ่งเมียที่สองอยู่เวิร์กนี้เมียที่สามอยู่เวิร์กนี้เมียที่สี่อะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบว่า
เรานึกภาพว่า ปวดหัว
จะเป็นคนละเวิร์กมาเลยแต่ไม่ว่าจะเวิร์กไหนขอให้ดูเพดานและการตกแต่งลวดลายวิจิตรบรรจงสไตล์ศิลปะแบบ
เขาเรียกว่าวิจิตรพิสดารเลยไหมพิสดารนะไหม
Morocco ไม่พิสดารสวยงามหมายถึงว่าศิลปะที่อยู่บนเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ โอ้น่าสวยจริง
การแกะสลักไม้ ลวดลายการแกะสลักไม้แล้วก็ศิลปะสไตล์เนี่ย
Morocco
Moroccan เออเขาเรียก Moroccan ใช่ไหมเออสวยงามแบบกึ่งแบบเหมือนแขกมัว
Moroccan เขารวยไหมเขาเขารวยไหมเขารวยไหม
คนนี้เอ้าอยู่อย่างนี้ได้
อืม
ธรรมดาเหรอแกร้อยหกสิบกว่าห้องคงกัดก้อนเกลือกินมั้งเออ <laughs> อ้าวจากพระราชวังบาเยฉันเห็นสุเหร่าอันนี้พอดี
เออ
กูโตเบีย
กูโตเบีย
อ่าอันนี้มันเหมือนเป็นศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของ Marrakech
ครับ
เออก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเอ่อจัตุรัสเจมาเอฟนาคือถ้าเราอันนี้ความสูงของมันอาจจะไม่ถึงร้อยเมตรแต่
เออ ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของ Marrakech ส่วนใหญ่จะมองเห็นกูโตเบีย
เออ โอเค
เออก็เป็นอีกเป็นอีกที่หนึ่งที่ถ้าใครไปมีเวลาก็รอบๆเนี่ยเดินมีมุมร่มรื่นมีมุมขายของเออทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นตลาดขายหนังสือแล้วแต่ด้านข้างก็จะมีตลาดขายของที่ระลึก
แจ๋ว อืม อืม
อ่าไปเดินเล่นกันได้หรือใครนี่เนี่ยนั่งรถมาอย่างนี้ก็ได้
ต้องลอง
เออรอบๆเลยนั่งได้อ่ะสุดท้ายค่ะ
น่าไปอ่ะ ครับ
สวนมาจอเรล
ฮะสวนมายอแวลคืออะไร
มาจอเรลมาจอเร
อื
ล
มละมุน
คือ ที่เนี่ยเป็นโทนสี
อิฐ
น้ำเงิน
อ๋อ
คือเดิมเนี่ยสวนมายอเรลเนี่ย เป็นของจักเขาชื่อชักอ่านชักหรือจักมายอเรล
จากชักมายอแวล
อ่าเป็นคนฝรั่งเศสมาเที่ยวแล้วเกิดตกหลุมรัก Marrakech ซื้อที่นี่เอาไว้แล้วก็สร้างขึ้นเป็นวิลล่า
เออ
สร้างมาได้สักยี่สิบปีแต่แรกตัวเองอยู่อย่างเดียวมั้ง
อืม
หลังจากนั้นเปิดให้ผู้คนเข้ามา
จากมายอแวล
อ่าซื้อเอาไว้
คนนี้ป่วยแล้วกลับไปที่ฝรั่งเศส
กลับไปที่ฝรั่งเศ
แล้วอยู่ยาว
ส ชะก็เสียเลยไง
เอออ๋อเสียก็เลยจากนั้นก็ต้องขายที่นี่
ใช่ เสียก็ขายแล้วอิฟแซงลอแรง
อืม อืมแซง
ก็ อ่า
แซงก็มาคว้าไปซะ
มาซื้อต่อเออมาซื้อืที่นี่ต่อแล้วเขาก็ต่อจากนั้นเนี่ยเริ่มเอ่อเอาพวกตะบองเพชรพืชพันธุ์จากทุกทวีปเลยนะเอามารวมอยู่ที่นี่
อ ม
แต่มีห้องหนึ่งที่พี่รู้สึกแบบเออตอนเรามา Marrakech ครั้งแรกอะเราพลาดไปแล้วบ้านนี้พี่ก็มาด้วยนะแต่พี่ไม่ได้เข้าไปดูไอ้ห้องเนี้ย
ครับ
อ๋อหรือมันมาหลังจากเขาเสีย เพราะตอนพี่ไปเขายังไม่เสีย
น่าจะต้องเป็นแกลเลอรี่เออน่าจะเป็นแกลเลอรี่ที่หลังจากเขาเสียชีวิตแล้วเขาเอามาแบบแปะมันเหมือน
เขาเอาการ์ดที่เขาออกแบบในแต่ละปีที่จะส่งให้เพื่อนในช่วงปีใหม่ส่งให้ลูกค้าส่งให้คนที่เขารักชอบเนี่ย
อืม อืม อืม
เเป็นการ์ดเขาออกแบบ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ออกแบบเก่งมากเลยอย่างเงี้ยเออ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
เออเป็นเหมือนชื่อว่าเป็น Gallery of Love
Gallery of Love คือทุกอันจะมีคำว่า
คือ
love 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 love
Love Gallery มานั่งทำงานอยู่ที่นี่ออกแบบที่นี่
อ่า
ใช่ ก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งแบบว่าโอ้โหมาแล้วแบบเนี่ยเห็นไหม
หนึ่งเก้าแปดศูนย์
เออเขาจะเขียนไว้ทุกปีว่าการ์ดเนี้ยปีไหนอะไรยังไง
ป้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นี่เพิ่งเริ่มต้นอารยธรรมที่เป็นแบบศิลปะอาร์ต แบบบนล้นเต็มรูปแบบนะ
อืม
ก่อนที่จะมีการเรียกคำว่า Generation X หรือว่า X Generation พอหลังจาก
อืม
หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดห้า เก้าศูนย์ นั่นน่ะเป็น X Generation คนปลดปล่อยเต็มที่
อืม เออ
อ่าเนี่ยเขาเริ่มเป็นจุดเริ่มโอ้โหนานมากห หนึ่งเก้าเจ็ดหก
ใช่ แต่ในบ้านเนี่ยพอออกจากไอ้ตรงแกลเลอรี่นี่แล้วอะร่มรื่นคือคนมีเวลานะ
อืม
เออมาเดินดูต้นมงต้นไม้มันร่มรื่นมาก แล้วมีกระถางสีสีอะพื้นเป็นสีน้ำเงิน กระถางสีเหลือง กระถางสีแดง กระถางสีอะไรอย่างเงี้ย มีป่าไผ่มีอะไรอย่างงี้ บริเวณไม่ได้ใหญ่มาก แต่เขาก็เนรมิตเอ่อให้มันดูร่มรื่นแล้วก็รื่นรม มีพิพิธภัณฑ์ที่ยังเก็บเอาไว้แบบพวกงานศิลปะอะไรต่างๆ อยู่ในโซนที่เป็นพิพิธภัณฑ์
สีน้ำเงินแบบน้ำเงินจริงๆอะ
เออ แต่ถ้าคนชอบแบบพวกตะบองเพชรนะ มาแล้วแบบ
หลงรักเลยใช่ไหม
เออ เนี่ยจะส่วนก็จะเจอกระถางอะไรอย่างเงี้ยมีเก้าอี้
<laughs> สีแบบสีสัน
ให้แวะนั่งเล่นตลอด
เออเออเออ
ตลอดทาง เออ ก็เป็นอีกที่หนึ่ง
สวยครับ
ซึ่งถ้ามาแล้วก็ แวะไปซะหน่อยแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนนะ
ครับ
ถ้าดันด้นไปถึง Marrakech เนี่ย ไม่พลาดก็จะแวะไปที่สวนมายอเรล
สวนมายอเรล
เขาก็ยังให้เกียรติให้ชื่อ คนคนแรก
คนแรก
เออ
ที่เป็นคนทำที่นี้ขึ้นมา
ใช่
นี่แหละครับ
เออ
Marrakech Morocco
อืม
ผมมีภาพความทรงจำกับสถานที่ท่องเที่ยวอย่าง Marrakech เปลี่ยนไป
อืม
เมื่อเจอพี่กาดและนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันอาจจะต่อยอดต่อไปให้กับทุกคนที่ได้ดูรายการของเรา
อยู่ใน list แล้วใช่ไหม
แน่นอน
อืม
เอาละครั้งหน้าเราเจอกันครับจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามแล้วกันนะฮะกับรายการเที่ยวนี้ขอเมาส์ครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะกับเสื้อผ้าพิธีกรครับ
ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever ครับรวมถึง อี ดี ซี by S Speed ครับแล้วก็ Hybrid ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับครั้งหน้าติดตามแล้วกันนะครับกับเราสองคนที่นี้ขอเมาส์เล่าทุกเรื่องราวเมาส์ทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้ค่ะ แต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยว
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ